วิธีการ flash BIOS หรืออัปเดตตัวเฟิร์มแวร์ BIOS ของเมนบอร์ด Gigabyte นะครับ ของผมเป็นรุ่น แซด แปดเก้าศูนย์ Aorus Elite Wi-Fi เจ็ด ไอ ให้ไปที่การสนับสนุนนะครับ แล้วไปที่ BIOS เสร็จแล้วก็เลือกดาวน์โหลดตัวเวอร์ชันล่าสุดมาได้เลย นะครับ จากนั้นเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ แตกไฟล์ ของผมเมื่อกี้เวอร์ชัน เอฟ สิบหก นะครับ ให้ Copy ไฟล์ทั้งหมดที่อยู่ใน ในไฟล์ zip นี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในแฟลชไดรฟ์ ถ้ามีถ้ามีไฟล์เก่าก็ลบออกก่อนก็ได้ครับ เมื่อกี้ผมลองลงหลายๆเวอร์ชันก็ลงได้นะ แต่ว่าพอ flash flash เสร็จนะครับ อัปเดตเสร็จ ปรากฏมันมองไม่เห็น ทีนี้ถ้าเกิดเราใช้ ตัว Windows แล้วแบบเรายังเข้า Windows ได้อยู่นะครับ ก็แล้วอยากเข้า BIOS แต่เราไม่รู้กดปุ่มอะไร ให้ไปที่ Setting นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ System เมนูที่สองตรงซ้ายบน แล้วเลือกไปที่ Recovery นะครับ พอไปที่ Recovery เสร็จแล้ว ก็ไปที่ Advanced Startup กด Restart Now รอสักครู่นะครับ เอ่อ กดปุ่ม Restart Now อีกทีหนึ่ง รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเขาจะมี หน้าจอขึ้นมาอีกอันหนึ่ง แต่ถ้าเกิดใครรู้ปุ่มก็ใช้ Restart แล้วกดปุ่ม shortcut นะครับ ตามที่หน้าเมนูเขาแนะนำก็ได้ครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากดในเมนูนี้ อันนี้คือแบบสำหรับคนที่แบบ เครื่องเร็วๆแบบเปิดปุ๊บปั๊บเข้าไปเลยอะไรอย่างนี้แล้วหาไม่เจอ อ่าพอขึ้นหน้า Choose and Option นะครับ ให้ไปที่ Triple Choose นะครับ เมนูล่างสุดที่เขียนว่า Reset ยู พี ซี and See Advanced Option เสร็จแล้วก็เลือกอันข้างล่างครับ Advanced Option แล้วเลือกอันขวากลางครับ ยู เอฟ เอ่อ ยู อี เอฟ ไอ Firmware Setting ครับ แล้วก็กด Restart เราสามารถใช้ลูกศรนะครับ ลูกศรบนคีย์บอร์ดนี้กดซ้ายขวาได้เลย แล้วก็กด Enter ก็นะครับ จะกด Enter นี้ก็ได้นะครับ อ่า เสร็จแล้ว จะมีของผมเวลาเข้า จะมีคำว่า Q Flash ตรงนี้ แล้วก็คลิกที่รูปแฟลชไดรฟ์นะครับ เขาก็จะเห็นไดรฟ์ขึ้นมา เราสามารถกด Auto Scan นะครับ เลยเขาจะเลือกเฉพาะไฟล์ที่เป็นเฟิร์มแวร์ แล้วก็จะมีลูกศรตรงขวาล่างให้กด อ่า ให้กดต่อไป เขาถามว่าต้องการอัปเดต BIOS ใช่ไหม ตอบใช่ แล้วก็รอ เสร็จแล้วเขาบอกว่าเขาจะทำการรีสตาร์ทนะครับ ช่วงระหว่างนี้แฟลชไดรฟ์อย่าเพิ่งถอดออกนะครับ ในช่วงระหว่างการรอผมแนะนำสักนิดนึง เนื่องจากช่อง ยู เอส บี ข้างหลังนะครับ มีเยอะมากเลย ถ้าเกิดเราจะเสียบเนี่ยครับ เราจะต้องเสียบเฉพาะตรงที่เขาเขียนคำว่า BIOS ยู เอส บี สามจุดสอง นะครับ หรือเขียนว่า BIOS ยู เอส บี ก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะมีจากหลายๆรูเนี่ยของผมมีทั้งหมด แปด รูเนี่ย ตัวนี้เสียบเต็มเลย ก็มีแค่รูเดียวเท่านั้น แล้วพอ เขาอัปเดตได้นะครับ อันนี้ผมอัพจากเวอร์ชัน เอฟ สิบห้า นะครับ ไปที่เวอร์ชัน เอฟ สิบหก ตอนนี้ก็จะรอนานสักนิดนึง พออัปเดตเสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวรอบูตตามระบบ แล้วก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลย ส่วนฟีเจอร์ต่างๆที่ BIOS แต่ละเวอร์ชันมีอะไรใหม่นะครับ ก็สามารถอ่านได้จากตรงรายละเอียดในหน้าเว็บไซต์ของ เมนบอร์ดของ Gigabyte ได้เลยครับ ผมเอะใจนิดนึงว่าทำไมเฟิร์มแวร์ตัวใหม่ๆเนี่ยทำไมเขายังต้องให้ใช้ใส่แฟลชไดรฟ์แล้วก็ ต้องทำเอง เนื่องจากว่า เอ่อ อาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่ยังไม่สมบูรณ์นัก เขาก็เลยยังไม่มีอัปเดตให้ขึ้นมาใน ในหน้า หน้าหน้า center ของโปรแกรมทาง Gigabyte นะครับ แต่ส่วนตัวเวอร์ชันสิบหก ที่ผมอ่านรายละเอียดเขาบอกว่าจำเป็นจะต้องใช้ Windows สิบเอ็ด เวอร์ชัน ยี่สิบสี่ เอช สอง และและจะต้องเป็นเวอร์ชัน ยี่สิบหก หนึ่งศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปถึงจะได้ รับอัปเดตที่สมบูรณ์แบบ มากที่สุด ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาเปิดฟีเจอร์อะไรใหม่เข้ามา โอ้ แพทนี้นานเลย
สวัสดีครับ
ช่วงระหว่างรอ ติดตั้ง อัปเดต BIOS นะครับ ห้ามถอดแฟลชไดรฟ์เด็ดขาด แล้วก็ห้ามปิดเครื่องเด็ดขาด เนื่องจากว่าอาจจะทำให้เมนบอร์ดนั้นเสียหายได้นะครับ อาจจะทำให้เปิดไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้ย แผ่นนี้อัปเดตนานจัง <laughs> แต่ก็เงื่อนไขในการอัปเดตเฟิร์มแวร์ ผมอ่านในทั้งคู่มือและหน้าเว็บไซต์ก็จะบอกเหมือนกันว่า ถ้าหากตัวเวอร์ชัน BIOS ที่เราใช้งานอยู่ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด อ๋อ นี่รอ restart สามวินะครับ เขาบอกถ้าไม่มีปัญหาแต่อย่างใด แนะนำให้ใช้เวอร์ชันที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันดีที่สุด เนื่องจากว่าถ้า ถ้าเกิดอัปเดตตัวเฟิร์มแวร์เวอร์ชันใหม่แล้วมันเกิดปัญหาขึ้นอย่างเงี้ยครับ อาจจะต้องติดต่อเคลมซึ่งอาจจะยุ่งยาก และยิ่งเป็นเมนบอร์ดนี่โห รื้อของเยอะเลย <laughs> จากที่ลอง เอ่อ อัปเดต BIOS ของตัว Aorus ตัวนี้ดู ปรากฏว่ารู้สึกเหมือนยิ่งอัปเดตเครื่องมันยิ่งช้าลงมันแปลกๆไงไม่รู้ แต่เดี๋ยว ต้องลองใช้งานไปสักพักหนึ่งก่อน ให้ระบบเสถียรก่อนแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็แฟลช เมนบอร์ดสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเครื่องนั้นใช้เวอร์ชันอะไรนะครับ เราสามารถกด Restart แล้วกลับไปดูตรงหน้าเมนบอร์ดได้ว่าตอนนี้เมนบอร์ดของเราเวอร์ชันอะไรอยู่ แต่ปกติแล้วตรงหน้า เอ่อแฟลช เอ่ออัปเดต เมนบอร์ดเนี่ยเขาก็จะมีเลขเวอร์ชันอยู่ แล้วก็มีข้อแนะนำว่าถ้าหากจะอัปเดตเมนบอร์ดอย่าอัพข้ามเวอร์ชันนะครับ อย่าอย่าข้ามไปเป็นเวอร์ชันล่าสุดทันที แนะนำให้อัปเดตเรียงตามเวอร์ชันที่ใช้อยู่ อย่างตอนแรกผมเป็นเวอร์ชันแปดนะครับ ผมก็ทำการ นี่ครับ ของผมตอนนี้ BIOS เวอร์ชัน เอฟ สิบหก บี แล้วนะครับ ก็ตอนแรกผมเป็นเวอร์ชัน เอฟ แปด งั้นเดี๋ยวผมจะขอกลับไปดูอ๋ออ๋อ ไฟล์ยังอยู่ โอเค ที่ผมจำได้ก็คือตอนที่ผมได้บอร์ดนี้จากโรงงานเนี่ย ของผมจะเป็นเวอร์ชันแปด เสร็จแล้วก็ ทางหน้าเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมีเวอร์ชันเก้า เวอร์ชันสิบ เวอร์ชันสิบห้า แล้วก็ล่าสุดคือเวอร์ชันสิบหก เดี๋ยวผมจะให้ดูเวอร์ชันนะครับ นี่ครับ เวอร์ชันแรกเป็น เอฟ แปด นะครับ ตัวนี้ คือติดมาจากโรงงานเลยตัวนี้ เป็นตัวแรกนะครับ แล้วข้างหลังก็จะเป็นรายละเอียดว่าเขาแก้ไขอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตอนแรกเป็น เอฟ แปด ใช่ไหมครับ ผมก็อัปเดตเป็น เอฟ เก้า ก่อน เราค่อยอัปเดตเป็น เอฟ สิบ เอฟ สิบห้า และล่าสุดก็คือ เอฟ สิบหก บี ณ เวลาที่ถ่ายคลิปนี้นะครับ ถ้าหากผมไม่เข้าใจผมก็จะกด translate แปลว่าแบบเขาได้ทำการแก้ไขอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นบอกว่าและที่สำคัญอันนี้บอกว่าโปรดใช้ Windows สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ เอช สอง เวอร์ชัน ยี่สิบหก หนึ่งศูนย์ศูนย์จุดสองสี่ห้าสี่ หรือใหม่กว่านั้นเพื่อได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มตัวเลือก เอ็ม ซี เอ็ม ซี ยู ที่สามารถสลับโค้ดระหว่าง ซี พี ยู ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งสาม และ ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งสี่ ได้ แล้วก็มีรายละเอียดการอัปเดตเยอะมากเลย มีการปรับแรงดันไฟ มีการเอ่อเปิดความหน่วงต่ำนะครับ โดย เอ็กซ์ เอ็ม พี เนี่ยสามารถเปิดใช้งานอัตโนมัติได้ เขาบอก BIOS มีการอัปเดตโค้ดจำนวนมากโปรดรอจนกว่า BIOS จะใช้เวลานานขึ้น อย่าขัดจังหวะการอัปเดต BIOS นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็คือการอัปเดตตัว BIOS ของ Mainboard Z แปด เก้า ศูนย์ Aorus Elite Wi-Fi เจ็ด นะครับสำหรับวิธีการอัปเดตถ้าเป็น เมนบอร์ดเครือของ Gigabyte อันนี้ต้องบอกก่อนเป็นคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องแบบนี้นะครับ ไม่ได้เป็นแบบเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ ลองแฟลชดูครับ ก็คือแค่ดาวน์โหลดไฟล์มา แล้วก็แตกไฟล์ใส่แฟลชไดรฟ์เท่านั้นเอง เสร็จแล้วก็เข้าไปใน BIOS กดเมนูที่เช็คตัว ROM นะครับ แล้วก็ดึง ROM มาอัปเดต อย่าลืมไล่เลขเวอร์ชันต่างๆ ให้แบบเรียงตามลำดับด้วยนะครับ อย่าอัพข้าม บางทีอัพข้ามเราจะอัพอาจจะอัพไม่ได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ